เข้าสู่โรงเรียน แฟลลี่ ลิสตัน โรงเรียนที่จะสอนในเรื่องเวทมนต์ต่างๆ และฉัน ผู้อำนวยการโซ ทุกคนเรียกในนามว่าผอ.โซ โซฮิเดคารุ อายุ 22 ปี และฉันหวังว่านักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนที่นี่ จะเป็นเด็กดีอย่างที่ฉันต้องการนะ ไว้เจอกันเลย พวกเราไปรอเด็กๆกันดีกว่า ผมว่าเด็กๆทั้งหลายจะมารอกันแล้วนะ แต่ถ้าให้ดีน่าจะยังไม่มากันละมั้ง ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องเดินรอกันสักนิดนึงแล้วกันนะ ที่นี่ก็คงจะ ไม่เดียวมั้งนักเรียนที่ไหนกันจะมารอที่ห้องสมุด ฉันควรจะรออยู่ตรงนี้นะ หน้าทางเข้า มายังรถไฟ เฮ้ย นักเรียนที่นี่ มาช้ากันจังเลยนะ ฉันเองก็ไม่ได้เป็นคนคัดเองกับมือด้วย อย่าใส่ใจเลยนะ ทางด้านหลังนั่นก็เช่นกันนะ เมื่อไหร่เด็กๆจะมากันแล้วนะ รอนานจริงๆ เปลี่ยนสกิน เอ๊ะโรงเรียนที่นี่ เอ๊ะโรงเรียนที่นี่ ใหญ่จังเลยอ่ะ แล้วตรงนู้นอะไรอ่ะ เอ๊ะ ไม่มีคนมารอรับเหรอเนี่ย ตรงนี้อะไรอ่ะ ลองไปดูหน่อยสิ ที่นี่อะไรอ่ะ ว้าวใหญ่จังเลย ที่นี่มีอะไรด้วยอ่ะ อะไรอ่ะเนี่ย คืออะไรอ่ะ ว้ายซุปเปอร์เองน่ากลัว น่ากลัวจัง เอ๊ะตรงนั้นน่ากลัวจังเลยอ่ะ น่ากลัวน่ากลัว เอ๊ะเดี๋ยวนะได้ยินเสียงใครไม่รู้อ่ะ เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ เหมือนคนปีนบันไดเลย ลองออกไปดูหน่อยดีกว่า ชิบ ไม่มีนี่นา ขึ้นไปดีกว่าฮะ อยู่ล่างไม่ดีเลยอ่ะ ก็ข้ามมาเลยละกัน สาวแก่งอย่างเรานี่นะ เอ้ย เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ นั่นใครกันน่ะ ฉันเห็นนะ เอ๊ะ สวัสดีนักเรียน สวัสดีค่ะ คงจะเป็นนักเรียนที่นี่สินะ ไปรอตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวผอ.จะไป หานะ ไปตรงนู้นก่อน ได้เลยค่ะ ไปโชคดีนะ ผอ.ต้องไปรอรับเด็กๆก่อนแล้ว เหนื่อยใจนะ เหนื่อยใจอ่ะ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ ที่คลิปมันอาจจะแบบแปลกๆหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยเป็นตามเนื้อเรื่องที่เราต้องการสักเท่าไหร่ เพราะว่ามัน จะพยายามแล้วกันนะ อย่าสนใจในข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคน รวมทั้งนั้นด้วย รวมทั้งตรงนั้นด้วย โอเค ตอนนี้คือสอนทุกคน น่าเบื่อจังเลยอ่ะ เอ้ย น่าเบื่อจังเลย ฉันคงจะต้อง ไปที่ที่ฉันชอบมากที่สุดก่อนละกันสินะ ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะไม่อินกันนิดนึงแล้วกันนะ ไม่น่าจะอินกันนะแต่ละคน ฉันคงจะต้องไปที่ที่ฉันชอบมากที่สุดแล้วล่ะ ที่นี่ โรงเรียน แฟรี่ ลิตตัน มาดูกันหน่อยดีกว่า สมุดเล่มนี้จะบอกอะไรฉันกันแน่ คงทำให้เด็กคนเมื่อกี้กลัวมากเลยสินะ ไม่งั้นนางคงไม่กลับมาหรอก ฉันจะขอได้เวทสักหน่อยแล้วกันนะ ซาตามาเรนามาโกเรช เฟริอา เอ๊ะแย่จังเลยแฮะ ใช้แต่เวทมนต์ดำเนี่ย ใช้เวทอื่นบ้างนะ น่าเบื่อจริงๆ เด็กๆคนใหม่ของฉันจะสามารถใช้เวทมนต์อื่นได้หรือเปล่านะ Falling Lion เอ้ย ยังท่องคาถาผิดๆถูกๆอยู่เลยอะ จะกลับมาเอิมต้องใช้คำว่า Falling Lion แต่เหมือนเมื่อกี้ฉันจะออกเสียงไม่ค่อยถูกฮะ ลองใหม่ดีกว่า เอ๊ะ เอ้ยพูดสองเหรอ สวยแล้วไงแล้ว มาเอาใหม่แล้วกันนะ Falling Lion ยังไม่ไปอีกค่ะ ฉันคงจะออกเสียงผิดจริงๆสินะ Falling Lion ID Match เฮ้ย ไม้กระถานี่มันพงเปล่าเนี่ย ทำไมฉันท่องผิดๆถูกๆวะเนี่ย แล้วฉันจะมาเป็นอาจารย์ได้ยังไง เจ้าแกะตัวนั้น ขอใช้เวทมนต์หน่อยแล้วกันนะ เจ้าแกะตัวนั้นไปไหนแล้วนะบังอาจเข้ามาถึงที่นี่ ยังไงก็ต้องตายล่ะ นี่สินะ ถ้าอย่างนั้น Falling Washer ทีนี้ก็ใช้เวทมนต์ได้ ไฟโอเว่น เอ้ย เวทมนต์ที่นี่ก็ดีเหมือนกัน Falling Lion ได้เนื้อสำหรับทำให้นักเรียนกินแล้วสินะ หวังว่ามันจะไม่มีพิษนะ เวทมนต์ของฉันใช้ได้แต่เวทมนต์ด้านมืด ก็แอบเสียดายอยู่นะที่ใช้ได้แค่นั้นอะ แต่ยังไงซะฉันก็สามารถใช้เวทมนต์ได้อยู่ดี เพราะยังไงฉันก็เป็นอาจารย์ที่นี่นะ ใช้เวทมนต์ไม่ได้มันก็แปลก ที่นี่ก็ได้เวลาอยู่หนังสือ หนังสืออะไรที่น่าอ่านบ้างเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหนังสือเล่มพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีเลยฮะ ฉันไปดีกว่า ก่อนอื่นเราควรจะใช้เวทมนต์พรายน้ำเพื่อชำระล้างร่างกายก่อน Falling ไม่สิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษโทษ Water Lion นี่ก็ใช้ชำระล้างร่างกายนะ Rolling Lion Water ตอนนี้ธนูออกมานี่ ก็ดีแฮะแต่ว่าธนูของฉันยังไม่ได้เอนชานอ่ะขอโทษทีนะ แอบน่าเสียดายอยู่นะ ที่วันนี้ไม่มีเรียน นักเรียนคนนั้นก็มาเร็วไปตอนนี้ฉันคงต้องบอกให้กลับก่อนสินะ ไม่สิให้เขาอยู่ไปก่อนเถอะ โอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ฉันไม่ทำอะไรนะโทษทีนะพอดีว่าฉันใช้เวทมนต์ไม่เก่งก็เลยไปฝึกเรื่องนั้นแทนนะ ที่นี่ก็ ฉันไม่ได้ทำอะไร หลายคนน่าจะไม่อินแล้วมั้ง ที่นี่นะที่แห่งนี้ น่าเบื่อจังเลยฮะ ผู้อำนวยการหรือผอ.อย่างฉัน ก็จะเล่นน้ำนะแต่ว่าจะดีได้ไง ไม่น่าดี ฉันว่าฉันใช้เวทมนต์ดีกว่า Master Wing Luan เวทมนต์น้ำก็ใช้ได้ดีอยู่นี่นะ แต่เวทมนต์ด้านมืดนี่สิ ใช้ไม่ค่อยเป็นแต่ก็ใช้ได้อยู่นี่นะ ฉันควรจะ ขึ้นมาแล้วก็พาทุกคนทัวร์มากกว่าแฮะ เฮ้ย ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ ที่คือห้องนอน ของโรงเรียนแห่งนี้ แล้วก็ ฉันไม่มีห้องนอนหรอก ห้องนอนฉันซุกซ่อนไว้อยู่นะไม่ใครให้เห็น ห้องนี้ก็เหมือนกันหมดนั่นแหละอย่าไปดูกันเลย ฉันคงต้อง ลงไปพักก่อนแล้วล่ะ อ้อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ ฉันว่าฉันเลยห้องนอนตัวเองออกอย่าง ทีนี้ฉันควรจะพักผ่อนก่อน จะมีสอนพรุ่งนี้นะ วันนี้ผู้อำนวยการโซก็ทำผิดไปหลายอย่างเลยแฮะ ถ้าอย่างนั้นเรามาใช้เวทมนต์ ให้เหมาะสมกับการเป็น ผู้อำนวยการหน่อยดีกว่า Mars Lion You Level เอ๊ะเพื่อนของฉันผิดแปลกเหรอ ฉันเหมือนเด็กนักเรียนมากกว่าเลยฮะ ลองใช้ใหม่แล้วล่ะ กับธนูน่าจะดีกว่า Falling Fly Level เอ๊ะฉันทำได้แล้วเหรอเนี่ย ถ้างั้นขอลอง ถ้าอย่างนั้นขอลองยิงสักหน่อยดีกว่า เวทมนต์ที่ออกมาคงเป็นเวทมนต์เดิมสินะ ถ้าอย่างนั้นขอลองท่องคาถาพร้อมๆกันหน่อย Falling Water Lion ใช้ได้นี่นะเวทมนต์ดำของฉัน ธนูออกมาเป็นธนูพิษยิงทีเดียวตาย ถ้าอย่างนั้นผู้อำนวยการโซก็ทำสำเร็จแล้ว Water Line ไม่ใช่สิ Kiver Fairies Oxygen โอ้ย มาคาถาอยู่นะเนี่ย เอาอยู่นี่ โอเค ถ้าอย่างนั้น ผู้อำนวยการต้องไปแล้วล่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีกับการ สอบวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ